โอ้ยตันอีกสิบห้าวิ ทัน เหลือๆบีบกว่านี้ก็ทำมาแล้ว part ที่สี่แล้วสำหรับการแหกคุก hard ปรบมือครับ โอ้โหอย่างที่บอกครับผม part ที่แล้วแล้วก็ข้ามมายัน part นี้ภารกิจของเราคือการหาเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมเพื่อที่จะซื้อเข็มทิศพุ่งตรงไปทางทิศเหนือคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยตอนนี้เราเอากระดาษทิชชู่ไปขายเราได้เงินครบเลยผมว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้เข็มทิศแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรายังไม่ขายของนะเดี๋ยวขออนุญาตเอาทิชชู่ฟรีก่อนนะครับไม่ได้ไถทิชชู่ฟรีมานานเลยนะคุณผู้ชมเอ้าขายเลยดีกว่าแต่ค่อยเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่ายอ่ามันมีของวางอยู่บนโต๊ะพอดีเพิ่งเห็นไฟมีระเบิดผมว่าระเบิดซื้อสักอันหนึ่ง เผื่อได้ใช้จะปักไฟไว้นะ ตอนนี้เรายังไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้นะแต่ว่าเราพยายามขุดหาของได้เยอะๆก่อนนะคุณผู้ชมอ้าวโอเคได้ของตามที่เฮียต้องการตอนนี้เราได้ของแล้วแต่ก็เอาชัวร์นะเราจะเอากระดาษทิชชู่ขายเฮียด้วยอย่างที่บอกครับวันนี้หนึ่งร้อยดอลผมเอาแน่นอนขายครับเอาไปเลยครับเก้าสิบไม่มีต่อสักคำใครเคยต่อคนอย่างมึงไอ้เวนม้วนแล้วลงไปเลยแบบเร็วๆผมว่าช่วงนี้เราน่าจะต้องใช้ไฟเยอะครับเพราะว่ามันเริ่มเป็นอุโมงค์แล้วแสงสว่างจากด้านบนน่ะมันมาไม่ค่อยถึงนะครับอาจจะต้องเริ่มเก็บไฟนะ อาจจะมาใช้แบบมัวๆซัวๆไม่ได้แล้วไม่ใช่เลยผมมองไม่เห็นครับตาไม่ค่อยดีแก่แล้วไงทางนี้คือทิศเหนือปะ ผมไม่รู้นะมัวซัวตัวเหล่งนะคุณผู้ชมขุดไปก่อนขุดขุดไปก่อนเนี่ยเจออีกแกเจอหินอีกแกเห็นนะเหมือนที่ผมบอกเป๊ะเดี๋ยวเจอเยอะเชื่อผมไหมทางนี้แหละทิศเหนือดูจากรายละเอียดต่างๆอ่ะมันคล้ายๆแบบเดิมคุณผู้ชมเวลาเวลาเวลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดดิเฮ้ย ชิบหายแล้วเวลาสามสิบวิ โอ้แล้วดินเยอะด้วยนะครับ ทันอยู่ เหลือเหลืออย่าล้นเหลือเหลือนิ่มๆเริ่มเข้ามือเข้าบล็อกแล้วไง มันจำ step ได้หมดแล้วไอ้เหม็นน่ะขังมันยากไอ้ตัวเนี้ยจริงๆจะขังมันเนี่ยโอ้โหเนี่ยผมต้องออกเลยไม่งั้นมันงัดเสียหมดไอ้เหม็นน่ะเดี๋ยวเราเอาของไปส่งเฮียกันหลังจากนั้นเราจะขายกระดาษทิชชู่ ห้าร้อยม้วนเราจะได้เงินหนึ่งร้อยพอดีเฮ้ยแต่เราก็จะได้เงินรางวัลจากเฮียด้วยนี่หว่าเฮียน่าจะให้เราประมาณยี่สิบกว่าๆไหมคุณผู้ชมรีบเลยขอดิวเลยขอคุย ขยันวางล่อกูเหลือเกินนะ เอาแล้วได้มายี่สิบห้าสวยงาม รับภารกิจมาด้วยนะครับแล้วก็ขายสัก อืมอืมอืมเอามาก่อนคุณผู้ชมทิศเหนือทิศเหนือทิศเหนือเข็มทิศทิศเหนือ เอาละได้เข็มทิศแล้วคุณผู้ชมขายสักสิบม้วนโอเค แล้วก็รับของฟรีมาก่อนตอนนี้สักกระป๋องหนึ่งคุณผู้ชมพอละกระป๋องเดียวพออย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปตอนนี้เวลาคือบ่ายหนึ่งนะคุณผู้ชมไหนคือทิศเหนือ เฮ้ย อ๋อ กด ซี ดู อ๋อ นี่ไง ทางนี้คือทิศเหนือเป็นแบบที่ไอ้ไอ้เหม็นมันคิดแบบทำไมไม่ถูกหวยวะทางนี้คือทิศเหนือคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆอ่ะเราควรขุดให้หมดครับอย่างที่ผมบอกครับว่าเราต้องใช้เงินอีกเยอะครับเพราะว่าเราจะต้องหาเงินเพื่อซื้อต้นไม้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพื่อดึงเวลาไงประสบการณ์มันมีจากรอบที่แล้วมีเงินอยู่สิบหกนะครับเดี๋ยวดูของช้อปปิ้งเลย เอ่ออันนี้เป็นกาแฟ ผมนี่ผมอยากได้มากนะครับหรือว่าซื้อต้นไม้ไปก่อนดีเพื่อยื้อเวลา แต่จริงๆนะ ผมว่าเราขายได้อีกอ่ะสี่สิบหกคุณผู้ชม เอ่อ แท่งไฟต้องใช้เยอะ ระเบิดใช้ แล้วก็ซื้อต้นไม้ เพื่อเพิ่มโอเคนี่คือแผนของเราอยู่ๆก็อยากจะปลูกต้นไม้ขึ้นมา รักธรรมชาติขึ้นมาถือว่ามาได้สวยแผนเราตามนี้ เรามีต้นไม้เพิ่มเวลาเราก็จะเพิ่มขึ้นนี่แหละเราต้องพยายามขายและเอากระดาษทิชชู่ ไปแลกเป็นเงินยี่สิบห้าใช่ไหม เอ่อยี่สิบห้ายี่สิบห้าซื้อต้นไม้ได้อีกต้นหนึ่ง หรือว่าจะเอาเอ่อรูปซื้อรูปดีกว่าเอาละแม่งรูปอีเจ๊คนเดิมเลยกูจำมันได้โอ้โหสองนาทีคุณผู้ชมโอ้โหเราได้เวลาแบบถมเถอะนี่แหละผมถึงบอกไงเราต้องซื้อต้นไม้ถมเถแล้วตอนนี้เวลาถมเถถมเถ อุ้ยชื่อเหมือนเป็นทางตันปะวะ เก็บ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  เอ้ากดผิดชิบหายแล้วไฟสองดอกโอ้โหสว่างคาตาเลยกู อยากตีมือตัวเองให้แตกจริงๆเราสามารถซื้ออะไรได้เพิ่มเติมไหมคุณผู้ชมเหมือนต้นไม้ขั้นต่ำจะยี่สิบปะเมื่อกี้ว่าได้เก้าสิบเก้าเลยเยอะมากเดี๋ยวมาดูตอนซื้อของคุณผู้ชมว่ามันลดราคาเยอะไหมจากที่เราซื้อรูปมานะผมจำไม่ได้แล้วรูปทำอะไรได้ เดี๋ยวดูราคาจากอันนี้เหมือนลดลงนะ เหมือนลดลงนี่ไงลดลงอันนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะครับผมรองเท้ากระเป๋าเนี่ยผมว่ามันลดราคาลงเยอะเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะปาระเบิดแล้ว แต่ว่าเราต้องขุดทุกอย่างก่อนนะ การปาระเบิดคืออันสุดท้ายเราจะทำขุดให้หมดครับ สำคัญหมดทุกที่ของทุกชิ้นสำคัญทุกชิ้นเออได้มา สวย ตอนนี้เหลือเวลานาทีกว่าโอเคเราปาระเบิดระเบิดคือตัว คิว โอเคสวยงามครับเห็นป่ะมันเหลือสี่สิบสี่วิต่อให้เราปาตอนเหลือสี่สิบห้าวิมันก็จะเหลือสี่สิบสี่ผมคิดว่าแบบนั้นนะมันน่าจะล็อกเอาไว้ระบบจะได้มีเวลาให้เราแบบเตรียมเนื้อเตรียมตัวเออทำถูกแล้วนะเกมขายเลยจ้า ขายทั้งหมด สวยสามร้อยสี่สิบหกม้วนเก็บเงินเก็บเงินใจก็อยากจะได้ที่ขุดอันใหม่นะคุณผู้ชมผมอยากรู้ว่ามันจะแบบแรงมันจะดีแค่ไหนนึกออกปะอยากได้ดีใจอยากได้นะตอนเนี้ยโอเค ฟืบ นี่นะทางนี้นะตรงทางนี้เลยนะขุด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  เก็บเก็บเก็บหูได้เงินเยอะด้วยคุณผู้ชมแต่แรงขุดมันก็เยอะแล้วนะไม่ต้อง ซื้อใหม่แล้วมั้งเหม็นเปลืองเงินระเบิดได้ไหมอันเนี้ย เอ้าไอ้เชี่ยกดผิดอีกแล้วเฮ้ย เบอร์นะเนี่ยต้องจูนแล้วเนี่ยมาผิดไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปซื้อไฟคุณผู้ชมไฟนี่ต้องใช้ทีละแท่งนะครับไฟหนึ่งอันเนี่ยให้คิดไว้เลยกระดาษทิชชู่สิบม้วนครับสิบม้วนเท่ากับหนึ่งดอลแต่ว่ากระเป๋าก็สำคัญครับคุณผู้ชมนึกดีๆ คือถ้าเราจะหนีจากที่เนี่ย ผมว่าอุโมงค์มันไกลเราอาจจะต้องใช้ไฟเยอะถ้าไฟเยอะเราก็ต้องอัพกระเป๋าครับนึกออกปะรอบที่แล้วผมจำไม่ได้ว่าเราอัพกระเป๋าไปถึงขั้นไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูทางก่อน แต่นี่ก็สี่ทุ่มแล้วนะสี่ทุ่มแล้วนอนดีกว่าคุณผู้ชม นอนดีกว่าสี่ทุ่มแล้ว วันใหม่ดีกว่าว่ากันใหม่ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่ต้องทางนี้เพราะว่าทางนี้มันตัน โอ้ย energy ก็หมดโอเค นี่เรายังไม่เจอของที่เฮียเขา pre-order มาเลยนะคุณผู้ชม มันคืออะไรวะดวงไม่ค่อยดีเว้ยขายครับ ตอนนี้เรามีอยู่ ห้าร้อยสามสิบแปดม้วนกระเป๋าราคาสามแปดห้าผมซื้อเลยพอกระเป๋าแล้วใหญ่ขึ้นนะคุณผู้ชมเราจะสามารถใส่ไฟได้อุ๊ยอย่าลืมไปซื้อไฟเราสามารถใส่ไฟได้เยอะขึ้นใส่ระเบิดได้เยอะขึ้นใส่กระป๋อง energy ได้เยอะขึ้นครับเพราะฉะนั้นผมว่ากระเป๋าว่าจำเป็นมากกว่าที่ขุดเพราะตอนนี้ที่ขุดเรามันก็ใช้งานได้แล้วไงเราจะเอาเร็วไปกว่านี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วเพราะว่า เราชิบหายแล้วมองไม่เห็นเลย เราลงหลุมไปอ่ะเนี่ยเห็นปะก็ขุดได้เท่านี้ energy ก็มีอยู่เท่านี้เราจะรีบขุดไปถึงไหน เวลามันเพียงพอแล้วไงมัน balance แล้วไงเรียบร้อย รอบนี้จะใช้เวลากี่ part เนี่ยถึงจะจบได้มันยากนะคุณผู้ชมภาคเนี้ย ร้อยยี่สิบเจ็ด บ้าจัด ขอบคุณมากครับเชิญเลยครับเชิญเลยด่วนๆเลยด่วนๆเลยไฟเอามาเต็มเนี่ยไฟได้ห้า ระเบิดได้ห้านี่ผมซื้อตุนเลยคือผมว่าเราได้ใช้ระเบิดยาวๆตั้งสติในการกดดีๆนะเหม็นนะอย่ารั่วอย่ามึนนะอย่าซึนนะขอร้องเลยมันขุดไปไม่ได้คุณผู้ชมเขามาติดหินครับ ผมไม่ต้องระเบิดหินนี้เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะตอนนี้พยายามมุ่งอย่างเดียวแล้วไม่ขุดเล่นแล้วผมขุดเล่นมาเยอะแล้วไง นี่มันติดคุณผู้ชมเห็นไหมมันติดตรงนี้ของเก็บได้เก็บ โอเคระเบิดคือคิว โอเคสวยงามอุ้ย เชี่ยมองไม่เห็นเฮ้ย เฮ้ยทางออกทางไหนวะอ๋อเจอแล้วโอ้โหแม่งมึนครับมึนเมื่อกี้โอ้โหตันอีกสิบห้าวิ ทัน เหลือๆบีบกว่านี้ก็ทำมาแล้ว เรียบร้อย โอ้โหแม่ง ใจหายแวบเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ฟืบสวยงาม มาดีมาดีมาดีฟืบสวยงาม เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครับ เราขุดทันไหมคุณผู้ชมหนึ่งชั่วโมง ทันไหมวะก็แอบ แอบเสียวเหมือนกันนะชั่วโมงหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเวลาแม่งเดินเร็วด้วยลงไปเก็บของดีกว่ายังไม่ขุดเวลามันเดินไวมากคุณผู้ชมใจเย็นใจเย็นเย็นเนี่ยเนี่ยลงไปเก็บของดีกว่ายังไม่ขุดเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยลงมามีประโยชน์เหมือนกันคือการเก็บของครับถือว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคุณผู้ชมนะ ถ้าเราขุดเมื่อกี้ผมว่า มีโอกาสจุ้งครับต้องเล่น safe แล้วว่าเล่นใหม่ไม่ไหวแล้วนะโอเคเรียบร้อยทุกอย่างนิ่งอยู่ในความสงบสวยงาม เรายังหาของให้เสี่ยยังไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม เฮ้ยโอเคใช้ไฟหน่อยวึบสวยงามโอ้ทำไมมันขุดไม่ค่อยเข้าแล้ววะคุณผู้ชม อุ้ยทำไมมันขุดเข้ายากจังอะ หรือว่าดินมันแบบเหนียววะได้แค่นี้นะคุณผู้ชมผมขุดเข้ายากมากเลยครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เหมือนเดิมเหมือนเดิม พยายามพยายามหนีพยายามหนีให้ได้ วันนี้ผมอยากจบเลยนะแต่ไม่รู้มันจะได้ไหมแต่น่าจะไม่ได้ครับดูจากทรงยังอีกยาวไกลเลยผมว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอทางแยกอะไรที่มันแบบ ยากๆอีกคุณผู้ชมผมมั่นใจมาก แต่แค่ผมพยายามหาไอ้สิ่งที่เสี่ยเขาต้องการไงตอนเนี้ย เอ่อ ผมว่าต้องใช้อ่ะกำกืนฝืนทนสักกระป๋องหนึ่งเห็นว่ามันเก็บได้ห้ากระป๋องเลยคุณผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเก็บได้อีกสองกระป๋องนะคุณผู้ชม โอ้ไม่เงยผมอยากได้เงินว่ะ ผมอยากได้เงินอะ เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเอาเงินรอบที่แล้วเราแทบจะแบบไม่เคยเอากระดาษทิชชู่ไปขายเลยนะคุณผู้ชมแต่รอบนี้เนี่ยโอ้โหเงินดอลลาร์มันใช้เยอะมากเลยครับผมเลยต้องขาย เยอะหน่อยนะคุณผู้ชม ร้อยสามสิบ ถือว่าได้เยอะครับหนุ่มของมาเทศกาลขุดยาวๆเลยครับอุปกรณ์เราครบมากเวลาเราก็มีคุณผู้ชมโอ้โหแม่งตอนกลางคืนเราขุดได้ยาวๆเนี่ยถ้าอุปกรณ์เราเยอะขนาดเนี้ย ฟืบ แต่ว่าเราต้องมี energy drink เยอะๆนะครับ เอ่อทางไหนวะลืมละทางนี้โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ ฮึบ อะไรรอเราอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมคุณผู้ชมลุ้นเลยผมก็ลุ้นครับผมอยากขุดต่อผมยังไม่อยากขึ้นนะ เวลาเหลือไหมอุ้ยได้แล้วได้แล้ว เวลาเวลาเหลือเอาเอาเอาผมเอาผมอยากขุดต่อครับผมอยากไปต่ออีกหน่อยนึงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันความโลภ จะทำให้ผม คิดว่าเฮ้ยทางตันเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวดูเข็มทิศ ตอนนี้ต้องรีบเคลียร์ พ่อออกมาผมซื้อต้นไม้ด้วยเนี่ยแม่งจะได้เพิ่มเวลาหน่อยโอ้เยอะมากของครับยี่สิบสี่ชิ้นเหลือชิ้นหนึ่งไว้ โอเค มาดูซิว่าได้เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบเอ็ดม้วน ตอนนี้มันไหลมันโฟแล้วไงระบบมันไหลลื่นแล้วดิซื้อต้นไม้เลยดีปะ บวกสิบห้าวิเลยนะเว้ยเอา ซื้อเลย ต้นไม้เนี่ยยังไงเราต้องใช้อยู่แล้วครับมันใช้เยอะครับต้นไม้อะ เราต้องซื้อทุกต้นน่ะแล้วเขาไม่สงสัยเหรอวะว่าเราไปเอาต้นไม้พวกนี้มาจากไหนเป็นผมผมสงสัยนะเว้ยคือเราเห็นนักโทษคนเนี้ยอยู่ในคุกตลอดไงแล้วอยู่ๆมันมีต้นไม้ปลูกได้ยังไงอะประเด็นอะโอเคใจเย็นดูเข็มทิศ เข็มทิศบอกไปทางนี้ เดี๋ยวเราต้องพยายามขุดอาจจะมีซอยเลี้ยวเนี่ยเนี่ยซอยนี้อาจจะเป็นซอยนี้ซอยนี้เพราะรอบที่แล้วมันก็มีซอยเลี้ยวใช่ไหมคุณผู้ชมคิว เคสวยแล้วเรากลับครับ รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นดีหน่อยมะ ผมเตรียมระเบิดไว้เยอะ เตรียมไฟไว้เพียบ งานนี่แหละมันเสียไม่ได้แต่ว่าเราขุดข้างล่างอะเราก็ยังเจอเงินดอลนะถือว่าเป็นเรื่องโชคดีนะครับคือถ้าไม่มีเงินดอลเลยแล้วใช้กระดาษทิชชู่เพียวๆเนี่ย ผมว่าเราลำบาก มันยังได้ค่าระเบิดค่าไฟมันทำให้เรามองเห็นนั่นนี่นู่นนะคุณผู้ชมของเยอะอยู่นะน่าจะได้ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบ แปดสิบเก้าเองเหรอ ของไม่ใช่น้อยๆแข็งผมว่าพวกรองเท้าก็จำเป็นนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องวิ่งไกลครับ แต่ว่าผมยังไม่ซื้อ ยังไม่ได้จำเป็นตอนนี้ที่จำเป็นที่สุดเลยนะต้นไม้ผมว่าเราต้องซื้อต้นไม้ได้เยอะที่สุดครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้กระดาษทิชชู่แบบมั่วๆทางนี้แหละ ทางที่จะพาเราไปสู่อิสรภาพตอนนี้ผมเริ่มอยากได้ที่ขุดใหม่แล้วผมรู้สึกว่ามันขุดช้าหรือว่ามันได้แค่นี้ก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมโหเวลาเหลือบานเลยว่ะ แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ Energy มันหมด ผมว่าเราอาจจะต้องเพิ่ม Energy ด้วยตอนนี้โอ้โหทำไมมันมีแต่สิ่งที่เราจะต้องซื้อวะมันโคตรจะเปลืองเงินเลยอะแต่เพิ่ม Energy ก็สำคัญครับเราขึ้นมาเร็วเกินไปคุณผู้ชมเพราะว่า Energy เราหมดมันต้องพยายาม balance Energy ด้วยครับเจ็ดสิบสี่ไม่พอตอนนี้เราอาจจะต้องไปยก weight วันพรุ่งนี้ วันนี้เราน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วพรุ่งนี้เราไปยก weight แปดสิบห้าขายหมด รับไว้ เชิญเลยครับนอนไปเลย นิดหน่อยต่อครับผมลงเลยผมต่อเลยผมต่อเนื่องมันติดครับมันติด มันต้องขุดเป็นอุโมงค์อ่ะเนี่ยตรงพื้นตรงพื้นเนี่ยต้องขุดหมดเลยเนี่ยไม่งั้นมันเดินไม่ได้เลยครับมันติดโอ้ใจเราก็อยากจะมุ่งไปแต่ข้างหน้าเนาะแต่มันเดินไม่ได้อะดิแล้วเพื่อนเรามันไม่ฟ้องเลยเหรอวะแบบเฮ้ยมันมีคนขุดจะหนีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเป็นที่รักของทุกคนไงเขาก็เลยไม่ฟ้องเห็นที่เห็นงานมาการหนีของเราอย่างนี้ป่ะ พูดไปเรื่อยรอบนี้เนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บ energy นะครับผมเพื่อที่จะ ไปเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับเราจะได้มี energy เยอะกว่านี้ตอนนี้เรามีอยู่เจ็ดสิบสี่ ผมว่าสักต้องแปดสิบห้า เก้าสิบไปเลยคุณผู้ชมเพราะเวลาเราเหลือเยอะมากตอนนี้เวลาขุดเราขึ้นมาเนี่ยมันเหลือนาทีกว่าเลยคุณผู้ชม เราซื้อต้นมงต้นไม้มาเพิ่มไงมันก็เลยเพิ่มตรงนี้ไป เรียบร้อยไปเลยจ้า ฟืบบึบลงไปยังเจอไฟอยู่สิบห้าเมตรอะคุณผู้ชมเราต้องขุดไปทางทิศเหนือเก็บเงินมาเก็บเงินมา ต้องใช้ ต้องใช้เงิน เยอะมากครับ เราจะพูดเสียงเบาทำไมวะเนี่ยแสดงว่าเราขุดไปทางอื่นได้ด้วยเนี่ยเมื่อกี้ในกรณีที่แบบทางนั้นมันไม่มีของแล้วจริงๆแล้วเราจะต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขุดไปทางอื่นเพื่อที่จะเอามาซื้อของได้นะครับช่วงท้ายๆมันจะไหลๆโฟๆแล้วอุ้ยไฟหมดว่ะเดี๋ยวเราต้องซื้อไฟเหลือแค่อันเดียวนะไฟตอนนี้นะครับหนุ่มของมา เดินตามหลังติดๆเลยซื้อไฟ นี่ไฟเอาไปห้า อันอื่นไว้ก่อนอันอื่นไว้ก่อนต้นไม้นี่โอ้โห อีกประมาณแปดสิบน่าจะต้องใช้เงินอีกแปดสิบเลยคุณผู้ชมมันจะมีต้นสามสิบกับต้นห้าสิบเมื่อกี้ใช่ไหมถ้าเราได้ต้นไม้หมดผมว่าเราจะสบายกว่านี้เวลาเราจะมีเยอะขึ้นคุณผู้ชมเยอะขึ้นเยอะเลยหลังจากนี้ผมว่าเราเจอหินแบบรัวๆ เจอแบบเยอะๆบึ้มบึ้มคือรือเราบึ้มเลยครับ โอเคสวยแล้วเรากลับ ฟบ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 เป็นไปตาม step ทุกอย่างอยู่ในหัว ไม่มีอะไรผิดพลาด ได้แล้ว ได้เงินน้อยมากเลยคุณผู้ชมผมจะเก็บเจ็ดสิบสี่ energy นี้ไว้และเราจะไป ยก weight กันครับเพื่อที่จะเพิ่มคือผมมานั่งคิดแล้วคุณผู้ชมถ้าเราซื้อดัมเบลอะดัมเบลมันน่าจะตอนนี้สามร้อยได้นะแต่ว่าเราซื้อ energy ไก่เนี่ย แค่สี่ม้วน เราได้เจ็ดสิบสี่เราเอาไปยก weight เราอาจจะได้ energy เพิ่มมาสองหรือสี่เดี๋ยวดูกันคุณผู้ชมครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวส่งของให้เฮียก่อน เรียบร้อยแล้วก็รับภารกิจใหม่มาเป็น Golden Statue โอเคสวยงาม และเรายกเลยครับ หนึ่งร้อยสิบห้าโลโอ้โหเชี่ย อ้า โอ้ ได้มาสองคุณผู้ชม โอเค มันได้ครับแต่ว่ามันยากอ้า โอ้ เชี่ยหมดแรงเลยอ่ะ เดี๋ยว อ้าวล็อกอยู่ โอ้ โอ้หมดแรง มือผมเบาเลยว่ะผมลงไปขุดนิดนึงเผื่อได้ของ ผมไม่อยากปล่อยให้ stamina มันหมดไปเปล่าๆคุณผู้ชมแย่ละแย่ละอันนี้แย่ละอันนี้แย่ละขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวเขามาตรวจห้องชิบหายแล้วคุณผู้ชมความโลภเป็นเหตุความโลภเป็นเหตุสังเกตได้ไม่ยาก ชิบหายละอุ้ยแล้วมือผมไม่มีแรงด้วยนะตอนนี้อย่าเพิ่งตัน อย่าเพิ่งตัน หุยหุยหุย ชิบหายละ มีเวลาอยู่สิบเก้าวิ ไม่มีแรง entertain เลยตอนนี้หมดแรงเลยคุณผู้ชมหนุ่มของมา โอเคไฟมีระเบิดมี มีเงินอยู่สี่สิบสอง ขอช้อปปิ้งหน่อย สี่สิบสองตอนนี้เหรออันนี้มันทำให้อะไรอะ อะไรวะมันกินเพื่ออะไรวะกาแฟผมจำไม่ได้เพื่อเพิ่ม energy ป่ะตอนกลางวันเราน่าจะได้ energy ฟรีจากการกินกาแฟถูกป่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเพราะฉะนั้นกาแฟก็จำเป็นนะกาแฟนี่จำเป็นเลยเราจะได้ energy ฟรีของดีของดีของดีโอเคต่อไปเดี๋ยวเราซื้อกาแฟกันคุณผู้ชมตอนนี้แหละ ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเพิ่ม energy เนี่ยมันดีตรงที่มันขุดแล้วมันได้ของพวก เหรียญดอลอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะตอนนี้เราสามารถซื้อดัมเบลเพิ่มเป็นแปดสิบห้าได้นะคุณผู้ชมผมว่าเวลามันจะพอดีเลยครับระหว่างวางของด้วยมันจะได้เดินมาพอดีใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุด สวยงามมาเลยครับ ร้อยสอง thank you เชิญเลยครับตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วคุณผู้ชมดัมเบล มีอีกไหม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 สามร้อยเอาสามร้อยก็ตีก็แค่ไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมตอนนี้ เก้าสิบแล้วนะครับ โหแต่เราแม่งดันไปซื้อ Energy เร็วไปหน่อยไม่คิดว่าดัมเบลจะถูกขนาดนี้ไงไปต่อไปต่อขุดต่อต่อขุดต่อไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเจอทางตัน มองไม่เห็นไปไปไป เฮ้ยมันเป็นทางตันอีกแล้วปะหรือต้องทางนี้ เฮ้ยมันตันน่ะเอ้าอะไรวะหรือว่ามีมีให้เลี้ยวอีก มันหลอกเราเลี้ยวไปเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าอันนี้ยากจริงยากกว่ารอบที่แล้วเยอะแม่งแล้วผมหมดแล้วด้วยดิเนี่ยเวลาออกมันต้องแบบถอยหลังออกเงี้ย ออกเหมือนแบบไมเคิลแจ็คสันนะ <laughs> ไปทางไหนก็เจอทางตันโอ้ยมีเงินเหลืออยู่สี่สิบเก้าเราน่าจะพอซื้อ อะไรได้นะคุณผู้ชม เราไปซื้อกาแฟกันดีกว่ามันมีกาแฟมันเขียนว่าตอนกลางวันแสดงว่ามันต้องมีของอะไรให้กินตอนกลางคืนแน่เลยผมเดาเผื่อทำงานตอนกลางคืนแล้วแบบเราอยากจะเพิ่ม energy ตอนกลางคืนไงนึกออกปะมันจะมี กาแฟอันนี้เอาไปก่อนกาแฟกาแฟไว้ไหนดีวะกาแฟไว้นี่ได้ปะเอาต้องไว้พื้นเลยเหรอโอ้โหแม่งใจร้ายชิบหายเลย <laughs> ต้องไว้พื้นเลยเหรอกาแฟ นี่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 กินได้รอบหนึ่งมากคุณผู้ชมเห็นปะ ดิ้งทรีเป็นชาเป็นชาผมเดาว่ามันให้เราอ้อมหรือเปล่าอุ้ยทำไมตรงนี้ลึกแปลกๆมันติดอะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะต้องพยายามขุดด้านบนด้วยอย่างที่บอกพยายามเดินถอยหลังครับผมจะได้ไม่หลงคือเดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันจะได้ไม่หลงขอลอง ขอลองชาหน่อยสิ เอาโห ของดีไม่ตันไม่ตันไม่ตันไปไปต่อเออ ทางนี้ต้องทางนี้ แม่งเอ้ย energy หมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องขึ้นแล้วครับเรานอนเลยทางทางที่มีดินได้ปะ เราจะเก่าไปไหมคุณผู้ชม แค่ปิดรูแล้วนอนนะนอนแม่งเลยข้ามวันนะแบบบ้าๆของดีนะนี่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 เลอด้วยนะเรอทักนะแบบว่ารักเธอเดี๋ยวนะ เอานี่ไงมีหินเกี่ยววะไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่มีหินนะแต่ทางนี้มันเหมือนมันไปต่อได้นะคุณผู้ชม ชิบหายละกลับผลกลับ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  ถอยหลังกลับถอยหลังโอเค ระเบิดหินออกไปแล้วต้องลงมาอีกรอบนึงครับถึงจะเห็นทรงตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนมากนะคือผม ผมว่ามันยังไม่จำเป็นเท่ากาแฟเดี๋ยวผมจะซื้อเครื่องชงกาแฟอีกอันนึงเราจะได้เพิ่ม energy เยอะๆนะครับแล้วก็ ไฟกับระเบิดเราจะหมดด้วยเราต้องซื้อไฟซื้อระเบิดนะคุณผู้ชม ของที่ต้องซื้อเต็มไปหมดภารกิจเขาบอกว่าค้นหาบันไดในอุโมงค์ร้าง แล้วไหนอุโมงค์อ่ะผมพยายามเคลียร์ทางเดินให้มันแบบดูง่ายๆนะคุณผู้ชมอุ้ย ใจเย็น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 ประสบการณ์สอนนะ ใจเย็นใจเย็นนะครับคุณผู้ชมจำประสบการณ์ได้ใช่ไหมลงไปปุ๊บขึ้นไม่ได้เราต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวจากตรงนี้ก่อนด้วยการ เราต้องมีต้นไม้เยอะๆเพื่อที่จะถ่วงเวลาเพราะเราจะต้องเดินไกลครับ ต้องหาอุโมงค์เอาละเว้ย ผมละเสียวจริงๆเลยแม่งลงไปเนี่ยผมกลัวมากเพราะว่าเวลาเราตอนนี้สองนาทีกว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับตอนตอนนั้นเรามีทุกอย่างเลยอะตอนนี้ผมอยากได้คือเนี่ยผมต้องการซื้อต้นไม้ ถ้าเราอยากได้ต้นไม้เราก็ต้องเอากระดาษทิชชู่ไปแลก นะครับหรือไม่ก็ต้องทำไงก็ได้หาเงินเพื่อซื้อต้นไม้นะคุณผู้ชมตอนนี้ต้นไม้มีสามสิบรู้สึกว่าจะมีสามสิบห้าด้วยแล้วก็จะมีห้าสิบ ลง เอาชิบหายลืมหยิบมา เอ้ยรีบจนเบอร์คิดดูแล้วกันผมจะปักด้านบนไว้ก่อนอันนี้แล้วผมลง โอเค เราต้องไปทางเหนือคือทางนี้นะครับ เอ่อผมปักไว้ก่อนโอ้โหแม่งเหมือนเดิมเลยเราต้องหาทางเดินเงี้ยเราต้องมีไฟมาเยอะๆคุณผู้ชมทางแก้คือเราต้อง มีกระเป๋าเราต้องมีกระเป๋าครับมีกระเป๋าเยอะๆกระเป๋าเราต้องใหญ่อะซึ่งการทำกระเป๋าใหญ่ก็นี่แหละต้องหาของครับ ต่อไปคือภารกิจหาของและขาย เพื่อที่จะขยายกระเป๋าเวลาเวลา เวลาเวลาเหม็นเหม็นเวลาเหม็นอย่าโลภเหม็น แต่มือไม่หยุดขุดนะยี่สิบวิคุณผู้ชม ชิบหายละ อุ้ย ชิบหายละ อุ้ย พ่อมจะมา ว้าวตอนนี้คือเราทำได้แค่ เราต้องพยายามหาเงินเยอะๆครับเพื่อจะอัปเกรดกระเป๋านะครับเพื่อที่จะมีที่ใส่ไอ้แท่งไฟเยอะๆโอเคห้าสิบเก็บเงินไว้ก่อน Energy เนี่ยสำคัญละอันนี้คือสำคัญจริงละผมสามารถซื้อ Energy ไปใส่ได้ไหมแต่เงินสำคัญนะสามสิบสี่เอ่อจะเป็น เอ่ออันนี้ก่อนดีกว่า นี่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 เครื่องทำกาแฟได้ไหม นี่ดิ้งได้เลยโอเคเวลาบ่าย เหลือๆคือตอนนี้ครับเน้นขุดครับหาเงินครับตอนนี้ทุกอนู ทุกที่ที่สามารถขุดได้แม่งเคยเห็นแต่ไม้ปลดหนี้ฮะอันนี้ขุดปลดหนี้ฮะแต่ว่าไฟอ่ะมันอยู่ได้เราลงเท่ากับสองรอบนะคุณผู้ชมเท่ากับตอนนี้ถ้าเอาจริงๆอ่ะถามในมุมผมอ่ะผมขอกระเป๋าอัพอีกสักสองทีผมว่าเราไปได้เลยชิบหายละชิบหายละผมลืมดูเวลาบ่ายสองยี่สิบเหลือเวลาแค่สิบวิบ้าปะเนี่ย เร็ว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  ชี้หลังตรงเลยหลังเปียก หลังเปียกเลยคุณผู้ชม หลังผมเปียกเลยอะนี่แหละหลังจากนี้คือการหาของแล้วคุณผู้ชมเราต้องใช้ของเยอะมากมามามาหนุ่มมา กระเป๋าเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ากระเป๋า ผมขอกระเป๋าอีกสองรอบอะ กระเป๋าเจ็ดร้อยอีกรอบเดียวก็พอมันจะบวกห้าสล็อตหนึ่ง Energy Drink Cap มันสามารถบวกไอ้นี้ได้ไหมอะหรือว่า หรือว่าไฟมันไม่เพิ่มแล้วมันได้แค่ตันห้าป่ะผมกลัวว่ามันจะบวกไม่ได้แล้วดิถ้าบวกไม่ได้เนี่ยเรา ใช้นี่แค่ห้าอันและเราต้องไปให้ถึงเลยอะเราไม่รู้ว่าอุโมงค์ด้านใต้แม่งมีอะไรอีกไงผมเลยพยายามใส่ไอ้ตัวนี้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อะตัวไฟอะแม่งหลอนจากรอบที่แล้วนี่ผมพูดตรงผมหลอนมากเลยด้วยผมโคตรกลัวเลยกลัวตัวเองแม่งจะแตกเหมือนรอบที่แล้วอะขึ้นมาไม่ได้อย่างนั้นอะแล้วเหมือนไฟมันอยู่ได้ไม่นานเท่า เท่าโหมดง่ายด้วยนะคุณผู้ชมชิบหายละกูไม่เอาเฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยโหแม่งเนี่ยแค่นี้ยังหลงเลยแค่นี้ผมยังหลงเลยยังไม่ต้องไปพูดถึงแบบไกลกันขนาดนั้นแค่นี้ผมยังหลงเลยครับและที่สำคัญตอนเนี้ย คือเรื่องเวลา เราควรที่จะมีเวลาในการลงไปด้านล่างเยอะกว่านี้ครับเพราะว่าเราจะต้องลงไปสำรวจด้านล่างเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อต้นไม้เพิ่มครับ ผมว่าเราเอาเงินซื้อกระเป๋ามาซื้อต้นไม้ดีกว่าผมว่า work กว่าต้นไม้เนี่ยเป็นตัวยื้อเวลาชั้นดี คือต่อให้เราโง่อยู่ด้านล่างอะแต่ถ้าเวลาเราเยอะมากพอยังไงเราก็ขึ้นมาได้ผมว่าไฟห้าอันเนี่ยพอแล้วคุณผู้ชมลองนึกภาพเราลงไปครั้งแรกลงไปด้านใต้เราปาก่อนห้าอันเราขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราซื้ออีกห้าอันแล้วลงไปต่อผมว่าเราออกได้เลยเท่ากับสิบอันเลยนะเว้ยแต่ เวลาเราต้องยื้อให้นานกว่านี้แม่งเฮ้ยเล่นเกมอะไรวะเนี่ยกดดันชิบหายต้นไม้แปดสิบ โอ้ต้นไม้ใช้เยอะมากใช้เยอะมากฟึบ ก่อนนะเอาชิบหายละ โอเค โอเคนี่นะทางนี้ นี่คือทางออกเดินตรงเห็นปะมันมอง คือมันมองอะไรแม่งมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชม โอเคมาทางนี้เสร็จปุ๊บ มันจะต้องเลี้ยวขวา นี่ปลาตรงนี้ฟึบเดินตรงไปปลาหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วมันต้องขึ้นไปอีกรอบหนึ่งยากนะใจเย็นนะ คุณผู้ชมใจเย็นนะพี่พิมพ์อย่าปอดไปเลยน้องครับถ้าแตกมาเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะ ไอ้โหมด hard อะมันเริ่มใหม่เลยไหมอะแบบสูญเสียทั้งหมดอะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่าวะนึกออกปะเก็บอะไรเก็บได้เล็กๆน้อยๆครับเวลาเราเหลือเยอะไง ดีแน่ๆเรามีไอ้หม้อนี้คอยดูไงว่าแบบเราเดินถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมต้องปิดคลิปแล้วนะครับผมมันแบตหมดแล้วแผนของเราก็คือเราจะลงไปแบบเมื่อกี้เราปาตามจุด เสร็จปุ๊บเราขึ้นมาเราซื้ออีกห้าแล้วเราก็ลงไปทีนี้แหละได้วัดแล้วคุณผู้ชม part หน้าเรามาดูกันว่าผมจะสามารถออกจากที่นี่เลยได้ไหมหรือ มันจะเป็นยังไงต่อไปฝากกดไลค์เป็นแรงใจให้ลุงเหม็นด้วยนะครับผมเจอกัน part ต่อไปนะครับ